อยู่ตรงหน้าโต๊ะบวงสรวงนะครับ
ในวันเสาร์ที่
เจ้าหน้าที่จะได้ส่งมอบให้เช่นเดิมให้ท่านและท่านจะได้นำไปจุดท่านละหนึ่งต้นนะครับคุณธีรารัตน์วงศ์ไพบูลย์คุณวันธนี
14 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 วันนี้ทางวัดธาตุน้อย
วีรชาติ คุณสุนทรีชัยพิกุล
ได้มีพิธีเททองหล่อพระพุทธสิหิงค์
คุณชนทิพย์ลิ้มสว่างคุณวิรัตลิ้มพิธี
ขนาดหน้าตัก 49 นิ้ว เพื่อประดิษฐานในอุโบสถวัดธาตุน้อยแห่งนี้ และในวันนี้ก็มีพิธี ได้หลอมรวมทองเหลืองที่พุทธศาสนิกชน
ระหว่างนี้ผมจะ
ได้นำทองเหลืองมามอบให้กับทางวัด แล้วก็วันนี้ก็ได้นำทองเหลืองเหล่านั้น มาหลอมรวม เพื่อเตรียมความพร้อมในการที่จะหล่อพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ขนาดหน้าตัก 59 เมตร เพื่อนำไปประดิษฐานที่สำนักสงฆ์แห่งใหม่ที่เขาศูนย์ และก็วันนี้ก็ยังมีพิธีสมโภชรูปเหมือนพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ ขนาด 39 นิ้ว
แผนที่ท่านผู้ได้
ไว้ประจำในอุโบสถวัดธาตุน้อยแห่งนี้
ให้คำแนะนำ ส่งน้ำ
และก็มีการพุทธาภิเษกพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์รุ่นกฐินหนึ่งนะครับ วัดธาตุน้อย นะครับซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอช้างกลางจังหวัดนครศรีธรรมราช วันนี้ถือเป็นพิธีที่เป็นประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่ง ที่ประกอบพิธีสมโภชพระแก้วมรกตขนาดหน้าตัก 39 นิ้ว แล้วก็มีพระสงฆ์สวด พุทธาภิเษกสวดมหานาค จากวัดระฆังโฆสิตารามจำนวน4รูปแล้วก็มีพระสงฆ์นั่งอธิษฐานจิต8ทิศ รอบเจดีย์ จำนวน8รูปแล้วก็บนเจดีย์จำนวน100รูป มีพระเกจิอาจารย์นั่งอธิษฐานจิต พุทธาภิเษกมณฑลพิธีบวงสรวงจำนวน9รูป แล้วก็มีพิธีดับเทียนชัยนะครับ วันนี้เริ่มตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึง 4 โมงเย็นแล้วก็วันนี้ ได้มีครอบครัวนายสมัยเกื้อหนุนก็ได้นำทองเหลือง ที่ได้รวบรวมและก็ พร้อมกับนำมามอบให้กับทางวัดวันนี้จำนวน 112 กิโลนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ถือเป็นวันทำบุญศาสตร์เดือน 10 ซึ่งม
จากนั้นก็เป็นพิธี
ี
สมโภช
พุทธศาสนิกชนได้มาร่วมงานกันอย่างมากมายนะครับและขอให้ทุกคนได้รับส่วนบุญในครั้งนี้อย่างพร้อม กันทั่วหน้าทุกคน
ปลดสร้อย
ขอบคุณทุกท่านนะครับ
ตัวเอง ปลดออกจากมือของตัวเอง ปลดออกจากนิ้วของตัวเองเป็นแก้วแหวนเงินทองเพื่อใช้หล่อหลอม สร้างเป็นองค์ และในวันนี้ได้มีการสร้างเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์ องค์นี้มีขนาดหน้าตัก กว้าง 9 นิ้ว
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
จะได้อัญเชิญไปประดิษฐานไว้ในอุโบสถ
ว่า กล่าวคำบูชาพระไตรโยนะครับ
คู่กับพระพุทธสีหิงค์ซึ่งจะมีการหล่อเททองหล่อในวันนี้
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
เมื่ออุโบสถสร้างเสร็จเรียบร้อย จะมีการสมโภช
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
และสุดท้าย
ธัมมังนัมสสามิ
เป็นการพุทธาภิเษก
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
รูปเหมือนพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์
สังฆังนะมามิ
ในรูปแบบต่างๆซึ่งได้จัดเตรียมวางไว้
ต่อไปว่าคาถาพ่อตั้งคล้ายวาจาสิทธิ์นะครับว่าตามกับผมนะครับ พุทธังอรหังพุทโธ
ในมณฑลพิธีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ธัมมังอรหังพุทโธ
โดยนิมนต์พระ เถรานุเถระ
สังฆังอรหังพุทโธ
ได้มากระทำพิธี นะครับตามขั้นตอนทั้งสิ้น
พระครูพิสิทธิ์อัฏฐการโร
จนกระทั่งเสร็จสิ้นพิธี
นะโมพุทธายะ
คาดว่าเริ่มพิธีในเวลาเที่ยง
ทีนี้พี่น้องทุกท่านนะครับได้โปรดอธิษฐานจิตเลยครับหลับตาและอธิษฐานจิต
20 นาที กว่าจะเสร็จสิ้นพิธีก็น่าจะเกือบ
ขอให้บุญกุศลนี้นะครับได้จนถึง
บ่าย 4 โมง
พระคุณบิดรมารดาคุณครูประชาอาจารย์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
เพราะฉะนั้นถ้าผู้มีเกียรติท่านใด
เจ้ากรรมนายเวรและเทวัน 11ชั้นฟ้า15ชั้น
ท่านที่เป็นเจ้าภาพ
ได้เห็นกับนายจะไม่เกลือนุชนะครับ
สำหรับท่านที่มาในประรำพิธีอยู่ในมณฑลพิธีที่จะได้ดำเนินการในภาคบ่าย ตั้งแต่ที่นั่งของประธานในพิธี ซึ่งแยกเป็นประธานในพิธีเททองและพิธีพุทธาภิเษก นะครับซึ่งทางเจ้าหน้าที่ได้เตรียมการเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็กรุณาดูนิดหนึ่งนะครับส่วนเก้าอี้ที่ไม่ได้ติดป้ายชื่อเอาไว้ นะครับถ้าท่านที่มาแล้วนั่งก็ใช้สิทธินั้นในการนั่งได้นะครับในการ ทำบุญให้ท่านเหล่านั้นด้วยท่านก็การเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดลงไป9466กระบี่กรุณาเลื่อนรถด้วยครับขอบคุณครับ การจอดรถจอดยานพาหนะนะครับกรุณาดูนิดหนึ่งว่าท่านจอดแต่เผอิญว่าไปจอดแล้วมันไม่ลงล็อกกับคนอื่น แล้วก็ไปขัดล็อกขัดช่วงที่เป็นการหลอมรวม ทองเหลืองซึ่งเป็นโลหะส่วนใหญ่ที่จะหลอมเป็นเนื้อเดียวกันก่อน เพื่อที่จะรอในการหลอม นะครับก็ขอให้นั่งในเก้าอี้ที่ไม่ได้ระบุชื่อนามสกุล นะครับทั้งนี้เพื่อจะได้ไม่ทับกันองค์พระมงคล 3คุณบุญศรีหวานเลิศกิจ 10คุณอรนงค์สมเจริญ8คุณปราโมทช่วยบุญชูได้
นะโตจยเตปิตนังลาพันโตเตโตยังตุกังเอภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลังรักขันติ ภวันตุเต
สัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ รายรอบอยู่3จุดหลักๆนะครับ9รูปบริเวณรอบมณฑลที่ถึงพิธีพุทธาภิเษกนะครับโดยปฏิบัติร่วมกันกับพิธีการสมโภชพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ในโอกาสเดียวกันครับด้วยสายตาณขณะนี้วางเรียงรายอยู่บริเวณฐานพระเจดีย์จำนวน100หลวงพ่อวันชัยเจ้าของราชวัดหนองงูเหลือมจังหวัดชลบุรี พระครูประหลัดชวลิตพระประหลัดอนันต์ปิยธรรมโมพระครูสถิตเทวธรรมและพระครูสุวรรณ ศรีรีรัตน์นั่นคือ8รูปที่อยู่ที่ระเบียงรอบพระเจดีย์ชั้นที่2ครับ ที่ต้นเทียน ใน54ต้นนะครับเป็น7ท่านแรกเรียนเชิญครับ จุดท่านละ1ต้นนะครับท่านจุดเสร็จเรียบร้อยส่งคืนที่จำนวนให้กับเจ้าหน้าที่ นะครับแล้วก็กลับมานั่งที่เดิมได้ครับ นายพัฒน์พัชรวรภาสนางธนพรพัชรวรภาสว่าที่ร้อยโททวีศักดิ์วงศ์สิริกุลรองนายกเทศมนตรีจันดีนางวัฒนาวงศ์สิริกุล นางเรวดีที่ไพบูลย์รองนายกเทศมนตรีจันดี นายหลินตั้งหยางนักธุรกิจ ในโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานนะครับได้ถวายเทียนชนวนแต่พระเดชพระคุณพระราชขอเรียนเชิญท่านประธานได้ถวายเทียนชนวนแด่หลวงพ่อท่านครับ พระเดชพระคุณพระราชวิสุทธาภรณ์หรือหลวงพ่อทองดำรองเจ้าคณะจังหวัดจากจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ จะได้เจิมที่เทียนชัยและจะได้เป็นประธานจุดเทียนชัย ท่านสามารถที่จะได้หย่อนสายมงคลลงมาที่อยู่หน้าท่านนะครับท่านจับถือไว้ได้ตลอดตั้งแต่เวลานี้ครับ
สัพพัญญุตญาโณ ธัมโม โลกุตตโรวโรสังโฆ มัคคผลาโท อิเตตัง รัตนาตยังเอตัสสะอานุภาเวนะสัพพทุกขาอุปัฏฐวา อันตราย วันโต
ท่านประธานจะได้จุดเทียนที่รอบแขนสาครนะครับจุดทั้งหมดนะครับที่ปักไว้แล้ว ยสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพพยวินาชายะพุทธาภิเสกังภูทะมังคลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพโลกวินาศายะพุทธาภิเสก
คัจฉัน ตุเท วตา สัทธัมมังมุนี ลาชัสสะ สุนันโต สัคขโม คาถา สัคเค กาเมจโลเป ทีเป ระเท จะคาเม ตลุวนาคา เน เคหะวัตุมหิเค เต ภุมมายัมพทันตัง ธัมมัง สาวนากา โล อายัมพทัน ตัง
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะ ระหะ โต สัมมาจันโทระสา สังฆทานคโนเส อัมเห ราคันตุปา ยะ โต เน สัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติเอเตนะสัจวะเทนะพุทโธวิยพุทธโลกังเมมะ โนภะคะวาสีลอุปปารมีสัมปันโนนิสังสยังโส ยังโส โนภะคะวาเนคขมปารมีสัมปันโนนิสังสยัง